สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ เราเลี้ยงวัวเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการชิดใกล้งัวนะครับ สร้างความเคยชินให้มันแหละ สร้างความเคยชินเราก็หมั่นจับหมั่นลูบหมั่นบายเขา ว่า เวลางัวมีปัญหามีหยังเนี่ยเขาจะได้ชินนะครับ ได้ชินเขาก็จะบ่ตื่นคนนะครับ งัวสิบ่ตื่นคน ไอ้ที่เกิดปัญหาว่างัวชนคนเนี่ย ก็เกิดจากว่าคนเลี้ยงงัวแล้วบ่คลุกคลีกับงัวบ่จับงัวนะครับงัวก็บ่คุ้นกับเรา มันก็เลยถูกชนนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดก่อให้เกิดปัญหานะครับ ส่วนวัวผมเนี่ย จับได้ทุกโตครับผม จับได้ทุกโต ขี่ก็ได้ จับก็ได้นะครับ แต่ผมขี่บ่ได้น้ำหนักผมหลาย <laughs> นะครับ เวลาเราจับเนี่ยจะรู้สึกว่าสังเกตหน้าเขานะครับ เวลาเราลูบเนี่ย เหมือนเขาจะมีความสุขนะครับ ปล่อยให้เราลูบให้ ให้เราเกาให้นะครับ สำหรับงัวตัวนี้ แม่สาวนะครับ อายุเขาก็สองปี สองปีกว่าๆกำลังตั้งท้องนะครับ กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ก็เป็นลูกของตัวแดงนี่แหละครับ ท้องอยู่ตัวผู้นี่จะเป็นน้องน้อยสุดนะครับ ของลูกตัวสีแดงนะครับ วัวผมเนี่ยจะจับจะบายได้ทุกตัวแล้วครับ โอเคนะครับ ฝากเก็บความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ เลี้ยงงัวก็สร้างความเคยชินกับงัวนะครับ สร้างความคุ้นเคยคลุกคลีกับเขานะครับ จับๆลูบๆบายๆคลำๆนะครับ